สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาตัดกิ่งตอนฝรั่งขี้นกนะครับ ที่ได้ตอนไว้นะครับ ก็ได้ตัดไปแล้วบ้างก็มีนะครับ กิ่งนี้ก็ รากยังออก นิดเดียวเองนะครับ ออกแค่ด้านล่างนะครับ ด้านบนยังไม่ออกเลย อันนี้ก็นานแล้วนะครับ ประมาณ2เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าใช้น้ำยา เร่งรากก็อาจจะออกเร็วกว่านี้นะครับ ออกเยอะกว่านี้ด้วยนะครับ อันนี้ใช้แบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ฝั่งนี้ก็นิดนึง ยังน้อยอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่กิ่งนี้ก็ตัดได้แล้วนะครับ เพราะว่า รากแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ รากแน่นมากก็จะไม่ดีนะครับ กิ่งนี้เยอะหน่อยนะครับ งามมากเลยนะครับ เพราะได้ปุ๋ยลำไย ได้ปุ๋ยจากลำไยด้วยนะครับ อันนี้ก็ยัง นิดเดียวเองนะครับตรงนี้ ตุ้มแฉะไปก็จะไม่ดีนะครับ ชื้นมากเกินไปนะครับ กิ่งนี้ก็น้อยไปยังไม่เอานะครับ เดี๋ยวเอากิ่งนี้นะครับ กิ่งยาว ขึ้นเยอะเลยนะครับ กิ่งนี้นะครับ ก็กิ่งนี้นะครับ เพียเต็มเลยนะครับ กิ่งนี้ก็น้อยอยู่นะครับ แต่น้อยแค่นี้ก็เอาได้แล้วนะครับ นี่ครับ รากแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ กิ่งนี้ เดี๋ยวเอาเลยนะครับ เพราะว่า รากแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ได้4กิ่งแล้วนะครับ อันนี้ ก็ยังออกไม่รอบนะครับ ด้านบนยังไม่เห็นนะครับ น้อยจังเลย อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ กิ่งนี้ก็น้อย กิ่งนี้เดี๋ยวเอาไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ เห็นรากแล้วนะครับ อันนี้นะครับ กิ่งนี้ก็ได้ตัดไป 2-3 กิ่งแล้วนะครับ อันนี้ตุ้มเริ่มแห้งนะครับ อันนี้ เพลี้ยเยอะมากเลยนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่ง สองกิ่ง เท่ากับเหลือ2กิ่งนะครับ เขาโตขึ้นเยอะเลยนะครับโหยาวมาก โตเร็วมากนะครับ กิ่งนั้นก็กิ่งใหญ่เลยนะครับ ตอนอีกได้หลายกิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ตอน ได้2ท่อน3ท่อนเลยนะครับ โตเร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับได้กี่กิ่งนะครับ 1กิ่งนะครับ2กิ่ง3กิ่ง4กิ่ง5กิ่ง ได้6กิ่งนะครับ ดูอันนี้ยาวมากเลยนะครับ นี่นะครับดอกลำไยนะครับ อันนี้ขนาดเย็นแล้ว ผึ้งยังทำงานอยู่เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ดอกยังตูมอยู่นะครับ ดอกดกมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ